ผมได้ของเล่นมาใหม่ครับ นี่เลย มันคืออะไร มันคือ cross ดิจิตอลครับ เอาจริงๆก็ไม่น่าจะเรียกว่า cross ดิจิตอลเพราะมันไม่ใช่แค่ cross อย่างเดียวนะครับ มันก็จะมี delay time มี EQ อิสระ Input แล้วก็ Output อีก 6 แยกอิสระ EQ นะครับ Delay time เลื่อน phase Compressor Limiter ตั้งค่าป้องกันลำโพงขาดได้ ตั้งค่ากั้นหอน พอประมาณได้นะครับ ป้องกันลำโพงเครื่องเสียหายได้ อื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ Symbol Rate 96 กิโลเฮิรตซ์นะครับ รายละเอียดความละเอียดดี พอสมควรเลย น่าจะเรียกว่าเป็น DSP น่าจะถูกกว่านะครับ Processor นะครับ ถ้าว่า cross มันไม่ใช่แค่ cross ตัวนี้ยี่ห้อ D-Mark ครับ นี่รุ่นก็ D-Mark DP 26บวก26 plus ก็ผมเพิ่งจะจูนเสร็จนะครับ เดี๋ยวมีเวลาจะรีวิวรายละเอียดสเปคทั้งหมดให้ฟังนะครับ แล้วก็มีเวลาอาจจะทำคลิปการจูนเบื้องต้นให้ชมกันนะครับ การเลื่อน phase ตรงจุดตัด cross ให้พอดีนะครับ มันก็ใช้งานยืดหยุ่นดีราคาไม่แพงแต่ symbol rate สูงนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างให้มาครบก็โอเคพอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ D-Mark DB 6 Plus ผมนี่นะครับเพิ่งจะได้มาแล้วก็จะเพิ่งจะติดตั้งเดินสายแล้วก็เพิ่งจะจูนสำเร็จโอเคนะครับ ท่านใดคิดเห็นยังไงใครเคยใช้หรือว่ายังไงนะครับ จริงๆแล้วก็เพิ่มอีกนิดหนึ่งก็ได้มารานี่แต่ผมชอบใจที่มัน 96 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ท่านใดคิดเห็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ